ครับวันนี้วันที่ 25 เมษายน 2567 นะครับ NP-Still นครสวรรค์จะทดสอบเครื่องสีข้าวรุ่นใหม่ล่าสุดของ NP-Still อีกเครื่องแล้วครับ เป็นรุ่นที่ 51 นะฮะ รุ่น NP Super Baby Power ใช้หัวซีรีส์ 7.1 2024 ใช้เป็น 2 หัวคู่ครับนะเดี๋ยวเราจะทดสอบเครื่องนี้กัน แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางไปประจวบคีรีขันธ์ครับอ่ะเราจะเริ่ม ด้วยการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนเลยครับ เอาข้าวใส่เข้าไปบนกระบะนี้ นะฮะจากนั้นก็ ข้าวก็จะขึ้นไปที่กระเพาะต้นที่หนึ่งนะฮะ ลงที่เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว นะด้านหลังจะมีพัดลม ตัวหนึ่งครับพัดลมสำหรับเป่าฝุ่นละอองข้าวลีบดอกหญ้าไปก่อน แล้วจากนั้นก็ลงตะแกรง3ชั้น นะฮะ ชั้นบนก็จะเอาขยะนะฮะขยะที่เป็นขยะที่ใหญ่กับเม็ดข้าวทั้งหลายลงมาที่นี่ครับ แล้วก็ชั้นที่2ก็เป็นข้าวคัดสวยๆส่วนชั้นที่3ก็เป็น เม็ดข้าวครึ่งเม็ดเม็ดเล็กครับเอาละครับ ตอนนี้ข้าวลงไปที่นี่แล้วนะฮะขึ้นที่ไปที่หัวกระเทาะแล้วฮะเอาละครับพอ ข้าวลงมาที่กระบะบนหัวกระเทาะ ขนาดลูกยางขนาด 6x9 นะครับ เป็นหัวกระเทาะรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ จะไม่มีสายพานระยงระยาง เราจะใช้มอเตอร์2ตัวจุดลูกยางตัวละ1ลูกครับเอาละครับกระเทาะมาแล้วดูสิเป็นยังไง นะนี่ครับเมื่อกระเทาะมาแล้วเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมถ้าจะไม่มีข้าวเปลือกเลยครับ พอข้าวกระเทาะ เรียบร้อยก็จะไปลงที่ บน ตะแกรงโยกครับนะตอนนี้ตะแกรงโยกทำงานอยู่เลยครับ นะข้าวกล้องก็จะมา ที่ตะแกรงโยกตะแกรงโยกก็จะมีหน้าที่โยกเอาข้าวกล้อง 100% ลงช่องนี้ นะแล้วก็ขึ้นไปที่ หัวสีนะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นข้าวเปลือกนะที่ติดมากับข้าวกล้องนะจะลงที่นี่ ดูที่ 100% ไหม นะฮะเวลากระเทาะออกมาแล้วเนี่ยนะครับหัวกระเทาะทุกหัวที่มีอยู่ใน ปัตตภีนี้ครับ ต้องมีข้าวเปลือกยังไงก็ต้องมีข้าวเปลือกติดตัวหนึ่งที่ต้องเอามาใช้กำจัดข้าวเปลือกออกจากข้าวกล้องก็คือตัวนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสีให้ดูด้วย หัวสีข้าวรุ่น NP DA New นะสองหัวคู่ครับ ครับเมื่อข้าวลงบนกระบะหัวสีรุ่น NPDA New นะเป็นสองหัวคู่ครับตอนนี้สีออกมาแล้วครับเร็วมากครับ นะ เร็วมากครับ วันละ5 ตันได้สบายๆเลยครับ แล้วก็ข้าวก็จะ ข้าวปลายก็จะลงนี่ฮะแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นข้าวท่อนข้าวสีรวม แล้วข้าวก็จะลงไปที่กระเพาะตัวที่5ตัวสุดท้ายแล้วก็ไปลงที่บนตะแกรงกลมครับ ตะแกรงกลมก็จะคัดข้าวเป็นข้าว 100% ครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มไหลแล้วครับ นี่ฮะ ไหลโจกโจกเลยครับ เป็นข้าวที่คัดออกมาเป็น 100% เลยครับ นะฮะนี่คือ NP Steel นครสวรรค์ครับ นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดนะเป็นรุ่นNP Super Baby Power ครับ นะ NP Steel นครสวรรค์ นะจะทดสอบ เครื่องคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางไปประจวบคีรีขันธ์ครับนะใครสนใจก็เชิญนะครับเป็นรุ่น Baby ที่เป็น Super Baby ครับ นะฮะ NP Steel นครสวรรค์ครับ ใครสนใจก็เชิญนะครับ 0819733839 ครับ